สำหรับกิจกรรมในการถวายพระราชกุศลเนี่ยนะครับเราก็ จัดออกเป็นสองภาคด้วยกันนะครับคือในตอนเช้าของวันที่ห้าจะมีการ นิมนต์พระสงฆ์นะครับเพื่อเราก็จะทำการตักบาตรกันนะครับโดยการตักบาตรนี้ก็จะทำร่วมกันระหว่างกทม แล้วก็ข้าราชการของกระทรวงวัฒนธรรมและที่สำคัญเราได้เชิญทุกกระทรวงมาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือได้เชิญชุมชนบริเวณใกล้เคียงเนี่ยนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยมาร่วมตักบาตรด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลนะครับ ที่ลานคนเมืองนะครับเสาชิงช้านะครับตรงตรงข้ามกับวัดสุทัศน์นะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ในภาคค่ำนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ยจะมีวงดนตรีของอสวันศุกร์นะครับแล้วก็บรรดาแจ๊สที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยนะครับมาร่วมกัน ภายใต้การนำของท่านคุณแมนรัตน์ศรีกรานนท์นะครับแล้วก็ดรภาธรนะครับแล้วก็จะมีคนในแวดวงแจ๊สหรือคนที่สนใจในเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยมาร่วมด้วยเป็นจำนวนมากก็จะจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยมาถวาย พระราชกุศลในครั้งนี้นะครับที่ผมใช้คำว่าถวายพระราชกุศลนั้นเพราะพระองค์ท่านนั้นทรงมีคุณูปการอย่างเหลือล้ำกับวงการดนตรีในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเรื่องวงดนตรีแจ๊สนะครับแล้วก็ทราบจากทาง ทางท่านผู้นำวงดนตรีมาเนี่ยก็จะมีการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงโปรดด้วยหลายเพลงนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดท่านก็อาจจะเล่าให้ท่านฟังครับก็เพราะฉะนั้นในวันที่ห้านี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับทั้งสองวาระตั้งแต่วาระตอนเช้า เจ็ดนาฬิกาแล้วก็วาระแดดร่มลมตกเวลา สิบแปดนาฬิกาและที่สำคัญในภาคสุดท้ายของการแสดงดนตรีแจ๊สเนี่ยนะครับบรรเลงดนตรีแจ๊สเนี่ยเราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยได้ร่วมกันจุดเทียนนะครับและในตอนนั้นก็จะมีเพลงพระราชนิพนธ์แสงเทียนซึ่งเรารู้จักกันดีแล้วเราซาบซึ้งกันเป็นอย่างดีในพระมหากรุณาธิคุณอันนี้ครับก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในวันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับ ขอบคุณครับ
อ๋อครับ การแสดงดนตรีเนี่ยเป็นความคิดริเริ่มนะของทางรองศาสตราจารย์ดรภาธรศรีกรานนท์ ซึ่งเป็น บุตรของดรแมนรัตน์ศรีกรานนท์นะศิลปินแห่งชาติและคลุกคลีอยู่กันในหลวง รัชกาลที่เก้าท่านเนี่ยมา กว่าสามสิบปีเพราะฉะนั้นก็จะนำเอาเพลงพระราชนิพนธ์ในฉบับเขาเรียกว่า original ฉบับมาตรฐานนะครับ มาร่วมบรรเลงโดยเฉพาะเพลงที่ท่านโปรดนะฮะก็มีทั้ง เอช เอ็ม Blues Friday Night Rag นะ Ice Cream Just a Closer Walk with Thee ซึ่ง วงที่จะมาเล่นเนี่ยก็จะเป็นวงที่จะมาเล่นแบบ New Orleans แท้ๆที่ท่านทรงโปรดนะฮะโดยเฉพาะช่วง ท้ายๆของท่านเนี่ย คือท่านท่านก็จะโปรดเล่น เพลง New Orleans Jazz มันก็อยากให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ยได้มาร่วมรำลึก ถึงท่านในเพลงที่ท่านทรงโปรด ในฉบับมาตรฐาน นะครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญมากๆที่เราชาวไทยจะได้มาร่วมรำลึกถึงท่านด้วยกัน ในวันที่ ห้า ธันวานี้ที่ลานคนเมืองนะครับ วงก็จะเป็นวงที่ อาจารย์ภาธร ควบคุมโดยตรงเพื่อให้ได้เพลงมาตรฐาน ตามแบบฉบับดั้งเดิมที่ พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเนี่ยทรง ปรับแก้ด้วยพระองค์ท่านเองครับ
จะแสดงไปถึงกี่โมง
ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับน่าจะสักประมาณหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ ครับผม
นักดนตรีอะค่ะ
ของทางแจ๊สมิเนียนเนี่ยก็จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปดท่านนะฮะครับอาจจะมีการเชิญท่านอื่นๆเนี่ยอันนี้ ต้องเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
รวมทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะคะมีอสมสดมาด้วย
ตอนนี้กำลังเชิญแต่ละท่านอยู่นะฮะครับก็ยังยังตอบแน่นอนไม่ได้แต่แต่ อย่างน้อยเนี่ย ทางอาจารย์ภาธรเองเนี่ยมาแน่นอนนะนะตัวแทน
นักดนตรีที่ประกอบด้วยจากไหนบ้างนะคะ แจ๊สมิเนียนจากวงอสมสด
ครับใช่ครับใช่
สองที่ใช่ไหม
หลักๆคือวงแจ๊สมิเนียนนะครับครับ
แล้วก็บรรดาบรรดาคอแจ๊สทั้งหลายก็คงจะคงจะมาชมนะฮะมาร่วมกันด้วยด้วยครับ
ครับ